สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
ผู้ใดทักหาผมก่อน
ครับ
ขอบคุณครับทุกคน
รอกว่าเดิมเลย
<laughs> ขอบคุณครับ อู้หวานครับ แต่พี่ว่าทักผมว่าเขาได้สำนักมือนี่
โอ้ที่ตั้งใจมาเนาะที่มาแต่เช้าคุณเด็ก
จะตั้งใจมา
มาน้ำกันมาเลยบอก
มานี่ค่ะมาด้วยกันค่ะ
สองพันค่ะ
อันที่เราว่าทักผมกับพ่อแม่เพราะว่า มื่อนี้ว่าสิหยุดนะครับ เอาทักแต่กลับมาคือเขากำลังไปหาทนายไปหาทนายไปเคลียร์เรื่องอะไรนี่แหละเรื่องจะบอก เพราะว่าช่วงนี้มันจะ เนี่ยมันยังเอาใบบุญเนี่ยมันเบิ่งเด้อ ช่วงนี้ก็จะ บ่ได้เว้าเลขออกออนไลน์ครับก็จะเงียบไปสักพักก่อนนะครับเนาะเพราะว่า มันหลายอย่างโทษนะครับ แต่กระเทศจริงก็ไม่เคยขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับบอกอยู่ตลอด นะครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพระบาดหนักหาตัวคนจนเจ้าหน้าที่เพิ่นมาหาเพิ่นละ ครับ เดี๋ยวมือทนายจะบินมาครับ จะไปจัดการเรื่องเอกสารก่อนครับเอาผู้ใดจะถ่ายรูปก็มาเด้อบัดนี้
มาแม่ มาถ่ายรูปเลยมะ
ถ่ายเป็นอาการรุ่นนะ เฮ้ยกูถ่ายนะคะ มาถ่ายเลยแม่
ถ่ายเดียวพอถ่ายเดียวพอ
กล้องมา
เข้าไปเข้ากันเข้าไปเข้ากัน
โอ้ยถ่ายเดียวก่อนเฮ้ยเข้าไปแล้วไปห้องการปวดเมียนะ
ต้องประบางงามบอ
งานทุกกล้อง
เออ
ให้ประบากล้องไปกันงาม
ประบาถ่ายแล้วมันงาม
อาจารย์น๊อตตี้ก็ ลงมารับนะคะ ลูกศิษย์เนาะที่ตำหนักนะคะ
2 3 พอ
ถ่ายบ่ได้บ่เลย
วันนี้มาด้วยเสื้อสีเขียวเหนียวซับนะคะทุกท่าน
นี่จะมาเอาเสื้อเขียวมาใส่คู่
ถ่ายได้
คู่แล้วก็ได้ เข้าไปถ่ายห้องกันหลายๆ
เดี๋ยวมาถ่าย
ไป
พวกใครไปเอา เอาใส่ไหนเอาใส่ไหน เอาปะบ้า
มาพักคู่แบบ มันกล้องกูมาแต่ว่าเด็กเที่ยนะฟังได้กล้องเด็กเที่ยก็อยู่ในรถ
มาถ่าย
มันหนักน้ำมาเลยนะโอเคค่ะมา ให้ยายก่อน
คุณเปียเข้าไปไหน
ยายมายาย ยายมาเลยแม่ เดี๋ยว
ทีมนี้มากันหลายคนเลยนะคะ
ถ่ายก่อนแล้วถ่ายอีกเลยเลยคนน้อยถ่าย
ถ่ายหลายลูก
ไปพร้อม
เอาถ่ายเดียวนะครับเอ๊ะมาถ่าย
มาได้คู่ ที่ตรงนี้ตรงกลางเนี่ยมองกล้อง
เข้าใจไหมว่าจะเห็นคนใหญ่ มันเป็นเลือกตาได้ไหม
เดี๋ยว เงียบก่อนไอ้คนโอ้โหมีเลขด้วยเห็นไหมนี่
มาหอดตะบายผมบอกครับบ่าย 2ผมบอกบ่าย 1
เที่ยงกินข้าว
ครับ
กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
ร้อนครับวันนี้ เจ็บหมาเขาคอกหัวกระเมิดมันบางตัวมันเป็นเลือดออกปากนะครับมันตาย
อืมมันร้อนร้อนมาก
ร้อนมาพันหน่อยนะครับ มันอาจจะฮีทสโตรกบอกเขาเอิญครับ
ร้อน
ครับ หมาก็เป็น เลือดออกดังออกจมูกตายครับส่วนมาก เห็นใบนั่นหรอบอก เดี๋ยวจะให้ทีมงานเราให้เบิ่งนะครับเด้อ ใบบุญก็เอิ้นใบบุญช่วงนี้กาถ้าเห็นเล่าห้าน้อยอย่างอยู่ในเฟซเนี่ยคือปลอมเด้อเพราะว่าผมพักก่อน
แต่ว่าหวยไทยให้มันส่งเข้านะแม่เหมือนกันนะคะ
ก็บอก แม่นครับอันทูบอันนี้ยังอ่ะแม่นอยู่อ่ะ3 4ยังอ่ะแม่นอยู่ครับแม่นเพราะว่าผมก็ว่าให้แอดมินตอบยังมาก็ส่งยังทันได้อยู่ไปซื้อลอตเตอรี่หาได้อยู่แต่ว่าลาวน้อยนี่จะบ่มีที่เห็นตอนนี้คือปลอมเลย ปลอมเพราะว่ามันลาวน้อยมันก็ผิดกฎหมายมันบ่ได้มีในประเทศเฮาครับ ยังว่าไทยนี่ก็ยังว่าซื้อลอตเตอรี่ได้อยู่แม่นบ่ล่ะครับ ครับช่วงนี้ก็จะเงียบหายไปก่อนเพราะว่า ช่วงนี้ก็มืดพลังแล้วล่ะช่วงเมื่อกี้เลขเขาข้าวโพดเขาค่ะเขาแน่ช่วงนี้เฮ็ดจังไดก็บ่ถือ <laughs> ก็สิพักไปก่อนครับพักไปสัก 3-4 เดือนครับ เดี๋ยวมื้ออื่นทนายเดี๋ยวเคลียร์เรื่องเจ้าของแล้วก็จังสิแถลงข่าวใหม่ครับเพราะว่าก็มั่นใจในเจ้าของหลายเปอร์เซ็นต์คือกันว่าบ่เคยปักเว็บมั่นใจคือกันครับมั่นใจว่าลิงก์ที่เพิ่นมาน่ะคือปลอมครับผมก็มั่นใจคือกันครับเหตุจริงบ่เคยปักเว็บส่วนการเขาคุมผมบ่ได้เรียกเก็บเงินเขาคุมเขาเจ้าซื้อเสื้อผมก็ดึงเขาอันนั้นผมบ่ได้ไปหลอกลวงใครครับ ส่วนการมอมเมาอย่างอันนี้บ่ฮู้ดอกมันอาจจะเว้าผิดหยังผิดไปก็บ่ฮู้กันนะเช่น 500,000% จังซี่อาจจะไปเขาค่ายก็ได้นี่ก็ต้องยอมรับไปครับ ก็เป็นเพราะปากช่วงเมื่อกี้ก็ เลขมันเข้ามันก็เลยห่าวคักนะระดับประเทศเว้าไปทั่วไปทีมแล้วไปเบิ่งเจ้าของเอ้ากูไม่กี่คุยแต่ว่าไปเบิ่งย้อนหลังกูคือเป็นคนจังซี่ว่าเวลาเลขเขาแสดงอาการเกินนะครับนี่ก็อาจจะมีคนบ่ชอบมันใส่ก็ได้ครับมันก็เลย แต่ว่าพอผมประกาศว่าผมบ่ว่างหลายสำนักอ่ะบ่กล้าลงเด้
เว็บหายหมดเลย
เขาไล่ปิดเหมือนกับตอนนี้เป็นนโยบายของท่านนายกที่จะไล่ปิดเว็บพนันครับปิดคักจนบ่มีหม่องซื้อกันละเฮาก็เลย
ใช่เว็บ
<laughs> ซื้อตลอดแต่นี่ครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาตามหน้าที่เด้แต่ชุดที่มาเพิ่นเว้าดีๆเว้าม่วนครับเว้าม่วนเฮ็ดตามหน้าที่เพิ่นครับเพราะว่าคนก็ไปร้องเรียนหลายคือเพจปลอมตัวแต่ว่าแจ้งจับซะเพจจริง ตลอดเลย ลูกศิษย์บางคนขนาดมือผมถูกจับออกข่าวอยู่น่ะ ลูกศิษย์บางคนยังโทรมาอยู่อาจารย์หนูซื้อหวยแล้วทำไมไม่จ่ายที่ไม่ดูข่าวเหรอผมเลยวางสิเนี่ยผมอยู่ในห้องขังเนี่ยครับน้อง แม่นครับ คนเฮาก็ถือตัวเลยถือตัวไป 300,000 มานะ คือว่าเก็บเงิน 300,000 ไปใส่หู เอา เฮ็ดหยังอีกบัดนี้สิเปิดดวงบ่ ครับ เนาะมื้อนี้ก็เว้าหยังหลายบ่ได้เดี๋ยวจังเอาใบนั่นให้เบิ่งกับทายเมื่อรถแต่ว่าที่เห็นกันนั่นล่ะ ครับ แต่ช่วงนี้ก็ จะบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาผมจังหน่อยให้ผมได้พักเพราะช่วงเมื่อกี้คนมันหลายครับ หมื่นละหมื่นจนผมจ้อยเอา จากอ้วนๆจนผมจ้อยลงไปเดี๋ยวนี้ผมอ้วนขึ้นมาอีกแล้วผมดีใจอยู่จนจ้อยจนผมได้ไปส่องกล้อง เพราะเลขเขาครับมันก็กินเจ้าของ คือซื้อมือหนึ่งขึ้นดีผมทายเป็นเลือด อาจารย์คนก่อนกับตายที่3 ปีนึง ทายเป็นเลือดก็เลยว่าเฮ้ยแต่ก็น้ำหนักลด10 โล หมอผมเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่าผมคิดอย่างนี้เลยก็เลยไปส่องกล้อง ส่องแล้วก็ว่าเป็นหยังครับแต่ว่าตามหลักแล้วก็เลขเขาก็จะป่วยมันก็เขา8 งวดติดเนาะที่ดังๆเลย8 งวดติดปุ๊บมา0 ล้านเปอร์เซ็นต์หลุด แล้วก็มา91ที่ดังๆแล้วก็มาส่งท้ายด้วย979แล้วผมบอกว่าปีนี้ปีงูใหญ่ปีของปู่เลขประจำตัวปู่คือ99จะมาทั้งปีครับ9นี่มาตลอดเลยนะครับ และ97นี่มาตามหลอกหลอนเลยเป็นเลขปูได้97เนี่ยที่ผมให้ถือก่อน17 มกราเนาะ งวดนั้นคนถือหลายเจโบโคราชนี่8 ล้านผมยังจำในยูอาม่าล้าน4ยังจะแต่ละคนนี่ผมมีดอกหลักหมื่นมีแต่หลักแสนครับ แล้วหลังจากหันก็มาดัง8 8พ่อบอกเขาว่าไหม บ่มี8ปันพ่อผมต้องให้8 3งวดอะที่8มานี่เฮ็ดบาปผมครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูกันเนาะครับเนาะ เอาพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์เด้อกายะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ
วาจา
วาจะ
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อะหังวันทา
อนันตนคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจะ
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อะหังวันทา
อนันตน
นาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจะ
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อะหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ